ตอนนี้เหมือนว่าเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรอาจจะทราบโมเดลแล้วว่าการที่จะชนะเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ยควรทำยังไงและหัวใจสำคัญของชัยชนะในครั้งหน้าเนี่ยต้องยึดบ้านใหญ่ให้ได้
อืม ครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งสสเขตกับสสปาร์ตี้ลิสต์อะไรมากกว่า
สสเขตมากกว่าสิ
สี่ต่อหนึ่ง
สี่ร้อยต่อหนึ่งนะเพราะอะไรฮะเพราะบทเรียนสำคัญเนี่ยที่ต้องทบทวนกันใหม่บทเรียนนี้ฮะตอนเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาปีที่แล้วเนี่ย
ครับอ่า อืม เพราะการ นี่เป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีที่ไทยรักไทย
ยี่สิบสองนะ ไม่เคยแพ้ใครเลย
ตั้งแต่นั้นนะไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้ง
เออเพื่อไทย ไม่เคยแพ้ใครนะ
ฮะ
ยี่สิบสองปีนะตั้งแต่ก่อตั้งพรรคปีสี่หนึ่งแล้วก็เลือกตั้งสี่สี่เนี่ย
ยี่สิบสองปี อ่ะ เพื่อไทยเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสี่พฤษภา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
ก้าวไกล
ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งแพ้สิบที่นั่งแพ้ทั้งระบบเขตและระบบปาร์ตี้ลิสต์
ร้อยห้าสิบเอ็ด แพ้กันสิบที่นั่ง ยังไงก็แพ้ เออแล้วคุณทักษิณบอกหลังจากนั้นก็ถอดบทเรียนเลยนะ
อ่า อืม
ก้าวไกลก็บอกว่าคุณทักษิณพูดเองนะใช้หลักของ
ครับ
ยู จี ซี User Generated
อ่า คอนเทนต์
Content รวดเร็วสมัยใหม่ตรงใจลูกค้าเน้นแพลตฟอร์ม
อ่า
TikTok
อ่า
ขณะที่ของเพื่อไทยเขาบอก
เพื่อไทยอ่ะ
คือ transform ตัวเองช้า
ยังเก่า
ยังเก่าและ transform ตัวเองช้ามากนะเลยเอา
ช้า องค์กรใหญ่ใช้วิธี
องค์กรใหญ่ การปรับ
กับปรับของที่ที่มีตัวเองอยู่ไม่ทันสมัย
พอองค์กรใหญ่แค่ปรับผุปรับต่างๆเคลื่อนตัวช้า
อืม อ่า ใช่
อันนี้บทเรียนของคุณทักษิณ
เพื่อไทย
นะที่มองตอนนั้นและแน่นอนครับสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบ้านใหญ่เนี่ย
ครับ
นะทั้งบ้านใหญ่ กระสุนแพ้กระแส
แพ้กระแส
แพ้กระแสเขาบอกว่าบ้านใหญ่อาจจะชะล่าใจครั้งนั้นอ่ะชะล่าใจชะล่าใจนะ
อ่า ก็เนี่ยบ้านใหญ่ที่แพ้อัศวเหมสมุทรปราการ
อัศวเหม เกลี้ยง
หมดทั้งแปดเขตบ้านใหญ่ปิโตชะหมดทั้งห้าเขต
หมด ปิตุเตชะ บ้านใหญ่คุณปลื้ม
หมดเลย
บ้านใหญ่วิลาวัน
รอดคนเดียวนะ
บ้านใหญ่วิลาวันปราจีน
ก็อ่าเนี่ยเจาะไปหนึ่งนะ
บ้านใหญ่วังน้อยซอสมตรง
อ่าเสียไปหนึ่งที่
สุงศรี อ่าบ้านใหญ่สะสมทรัพย์
อ่า
<laughs> โอ้
เสียไปกี่เขตนะสองเขต
ไอ้นี่ <laughs> เสียไปสองที่นั่ง
ครับ
นะครับและก็ทางรอดบ้านใหญ่เขาบอกว่า
อ่า
มันเรื่องของความแกร่งแข็งแกร่งของบ้านใหญ่อยู่ไหน
อืม
ความเป็นสังคมอุปถัมภ์
ครับ
นะและก็ พัฒนาจังหวัดชุดใหญ่คือแบบนี้เขาศึกษาโมเดลว่าทำไมบ้านใหญ่สองจังหวัดนี้ถึงไปได้
คนที่ ยังรักษาฐาน อ่า รักษาได้นะ
เออ
ก็คือบรรหารบุรีกับเนวินบุรีบรรหารบุรีคือที่ไหนครับ
กับเนวินบุรี สุสุพรรณครับ
สุพรรณบุรี
ใช่ไหม
เนวินบุรีที่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ทำไมสองจังหวัดนี้ถึงเขายืนได้เพราะมีสามส่วน
ครับ
สังคมอุปถัมภ์
อ่า
พัฒนาจังหวัดชุดใหญ่
ครับ
กระสุนเต็มครับ
เต็ม
เต็ม
ใครมาเกทับเลย
เพราะ
นะ
เพราะมาถึงตอนนี้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาบ้านใหญ่สเปะสปะ
นี่คือไอเดียนะว่าต้องกวาดต้อนบ้านใหญ่เข้ามา
กระจาย ต้องกวาดต้อนบ้านใหญ่มาอยู่ในรั้วของเพื่อไทยเพราะไม่แปลกนะ
ครับ
บวชหลานนายก
นายกท้องถิ่นด้วยนะ
นายกท้องถิ่นปทุม
ไม่ใช่นายกอบจนะ
นายกเทศมนตรี
เทศบาล
ปทุมธานี
ปัจจุบันนี้
คุณทักษิณต้องไป
ไป
งานงานวันเกิด
ไม่ไม่ใช่นายกเมืองเลยนะนายกธัญบุรี
วันเกิดของนายก
เทศบาลนคร
เทศมนตรี นครที่นนทบุรีคุณทักษิณก็ไป
นนทบุรี ก็ไปนะเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องยึดบ้านใหญ่ที่ผมบอกเนี่ย
นะครับ ครับ
พอชั่นการเลือกตั้งโมเดลบ้านใหญ่เนี่ย
นี่
อาจจะละเลยเรื่องบัญชีรายชื่อได้เพราะโมเดลเนี่ยพอชั่นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ คือทางทางเพื่อไทยก็มองแล้วว่าในห้าร้อยเนี่ยพอร์ตใหญ่ที่สุดอะ
สี่ต่อหนึ่ง ครับ
อยู่ที่สสเขต
และเพื่อไทยก็ทำใจแล้วว่าบัญชีรายชื่ออาจจะแพ้
บัญชีรายชื่อเนี่ยอิงกับกระแส
ถูก
ซึ่งโอกาสที่จะแข่งกับก้าวไกลในเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยยากมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ยาก ยาก
ก็ก็มีบ้างนะแต่จะเน้นตรงนี้
ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถไปยึดบ้านใหญ่และยึดเขตได้จะส่งผลต่อบัญชีรายชื่อโดยปริยาย
อ่ะ ส่งสีมาชื่อเลยเพราะการที่จะยึดในสี่ร้อยเนี่ย
ใช่ ครับ
หัวใจสำคัญคือสสเขตผูกพันบ้านใหญ่การเมืองอุปถัมภ์
อืม ระบบบนอ่า
สสเขตอิงกระสุน
แน่นอน
ขณะที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ย
อิงกระแส
อิงกระแสเพราะนั้นกระแสเนี่ย ทางเพื่อไทยคงประเมินแล้วว่าพอวัดกัน
สู้ยากสู้ยาก
สู้กับก้าวไกลคงยาก
เพราะฉะนั้นต้องเป็น inside out
เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้แหละ
คือต้องบอกว่าเพื่อไทยเหมือนเล่นกอล์ฟฮะ
อ๋อ
ต้องทำ inside out
แล้วอ๋ออินไซด์ เอา
inside out เพราะว่าได้ภายในไปข้างนอกแต่ก้าวไกลก็ทำ
ไปข้างนอก
outside in
จากข้างนอก
สร้างกระแสเข้ามากดดันข้างใน
ออกเข้าข้างในเข้าข้างในเพราะนั้นสี่ร้อยที่ผ่านมา
อ่า ครับ
สี่ร้อยที่ผ่านมาบ้านใหญ่กระจายไงกระจายพลังประชารัฐกระจายภูมิใจไทย
อืม และแข่งกันเองด้วย
แข่งกันเองด้วยคือบ้านใหญ่แบบกระจายมาก
พอบ้านใหญ่กระจายและแข่งกันเองเนี่ยมันทำให้บางทีเห็นไหม
ครับ
ก้าวไกลชนะนิดเดียวก็คือชนะ
ใช่
แต่ถ้ารวมบ้านใหญ่ออกมาอยู่ในมุ้งเดียวกัน
เออ
ก้าวไกลอาจจะเหนื่อย
คือมุ้งไหน
มุ้งเพื่อไทย
เพื่อไทยอันนั้นคือเป้าหมายตอนนี้บ้านใหญ่ของพลังประชารัฐคืออีกหนึ่งเป้าหมายของเพื่อไทย
ครับ ครับนั่นก็คือเทียนทอง
เทียนทอง
เทียนทองอย่าแยกกันอยู่อย่าสรวงอยู่ที่ตีนุชอยู่ที่
เออ ตอนนี้สรวงศ์เทียนทองเป็นเลขาเพื่อไทยแล้ว
อ่า
เลือกตั้งครั้งหน้า
เห็นเห็นเห็นเป้าไหมว่าทำไมเอาสรวงเทียนทองมาอยู่นี่เป็นเลขา
มาไหม เห็นเป้าไหม ก็ต้องการเทียนทองทั้งหมดไง
ถูกต้อง
บ้านใหญ่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรตอนนี้แยกเป็นสองมุ้งอยู่
วราเทพรัตนากร เออ
นะแม้จะพรรคเดียวกัน
สองมุ้งนะ
สองมุ้งอยู่แม้จะพรรคเดียวกันมุ้งวราเทพกับมุ้งผู้กองมนัส
มุ้ง เออ อ่าใช่ไหมเออ
ครับเพราะฉะนั้นมารวมกันซะ
คือผ่านไผ่ลิกใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่าเพราะนั้นกำแพงเพชร
ผ่านไปลิกของผู้กองมนัสผ่านอนันต์ผลอำนวยของวราเทพ
ใช่ อ่า เพราะนั้นกำแพงเพชรบ้านใหญ่กำแพงเพชรอยากให้เข้าเพื่อไทย
ครับ
บ้านใหญ่เพชรบูรณ์ล่ะ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่อยากเข้าอยากมาแล้ว
อยากมาแล้วนะจริงๆบ้านใหญ่เพชรบูรณ์คุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ย
อ่า ครับ
กับสายเพื่อไทยจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเขาปึ๊กอยู่แล้ว
เขาเขาบึกอยู่แล้วนะ
เพราะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยบ้านใหญ่ที่มีโอกาสมาเพื่อไทยบ้านใหญ่พะเยา
ครับ บ้านใหญ่พะเยาอยากมาแต่ถูกกีดกันครั้งที่แล้วจำได้ไหม
อ๋อที่ที่คนรุ่นคนรุ่นใหม่ในเพื่อไทย
คนรุ่นใหม่ไม่เอาแล้วทีมติงแตงในห้องแอร์ไม่เอาตอนนี้ห้องแอร์เริ่มอ่อนแล้ว
อ่า อ๋อเลย อ่อนแล้วใช่ไหม
อ่อนแล้วบอกว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ชนะ
สูตรนี้ ไม่ชนะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นต้องรวมแล้ว
ต้องรวมแล้วนี่นี่นี่ในส่วนบ้านใหญ่พลังประชารัฐนะ
ครับ
ที่จะถูกโอนเข้ามานะครับการเลือกตั้งทำไมนนทบุรีคุณทักษิณต้องไป
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเป็นไงนนทบุรี
อ่า ก้าวไกลกวาดหมดเลยทั้งเจ็ดเขต
เมื่อก่อนเป็นฐานที่มั่นของอะไรนะเป็นฐานที่มั่นของเพื่อไทยนะ
อ่ะ แปดเขตด้วยซ้ำนะเดี๋ยวนี้มันขยายก็เพราะความเจริญของเมืองหมู่บ้านจัดสรรเยอะ
โอ้ ครับ กระแส
กระแสมา
และที่สำคัญพี่ช้างบ้านใหญ่เนี่ย
ทีนี้ ครับ
ไปอิงก้าวไกลด้วยนะ
ตอนนี้บ้านบ้านจะบ้านใหญ่จะไปส้ม
ครั้งก่อนว่า
ตอนนี้ก็กวักมือมากลับมาแดงเห็นไหม
ไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่
ดอกกุหลาบที่มอบให้สีแดง
สีอะไร ไม่ใช่สีส้ม
อ่ะคนที่มอบคือคุณทักษิณใช่ไหม
จริงๆปะ นี่ไงล่าสุดที่ไปนี่ไงคุณสมนึกไงนี่ไงบ้านใหญ่ตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาบ้านใหญ่นนทบุรีเนี่ยก็อิงอิงแนบแนบกับก้าวไกลนะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเพื่อไทยเขาทราบ
อ่า ครับ ครับ
ถ้าจะชนะในนนทบุรีกลับคืนมาเนี่ยต้องไปคุยบ้านใหญ่คนไหนบ้างนะ
ครับ ต้องบอกว่าคุณสมนึกเนี่ยนะเตชาอะไรนะ
ครับ
นายกเทศมนตรีนครเนี่ยนะโอ้ยครองนี่มาเป็นยี่สิบปี
ครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่วันเกิดล่าสุดคุณทักษิณเลยต้องไปและแน่นอนครับในงานวันเกิดนั้นมีสปีดที่น่าสนใจจากคุณทักษิณ
ครับ
ชินวัตรครับ
ไทยรักไทยมา ทางที่นายกสมนึกเนี่ยแข็งแรงที่สุดนะครับ ก็วันนั้นเราก็กวาดหมดวะ กวาดหมดเลยในมณฑลบุรี วันนี้มีคนกวาดไปเดี๋ยวเราจะกวาดคืน
จะกวาดคืน
จะกวาดหมดเลยครั้งที่แล้วมีคนอื่นกวาดไป
เมื่อก่อนเนี่ยเขารวมพลังไง
เออ
รวมพลังอุดมเดชรัตนเสถียรบ้านใหญ่ฉลองเลี้ยวแรง
อ๋อใช่ใช่บ้านใหญ่ไทย
และต่างๆเนี่ยมาอยู่เพื่อไทยรักไทย
ใช่
นะก็เลยกวาดหมดตอนนี้เพื่อก้าวไกลกวาดหมดคราวนี้คุณคุณทักษิณประกาศเมื่อวานนี้จะกวาดให้หมด
กวาด กวาดได้หมดในนนทบุรี
ก่อน และก่อนที่จะไปนนทบุรีไปไหนนะ
เชียงใหม่
ไปปทุมก่อน
อ๋อปทุมปทุมใช่ไปปทุมแต่
ปทุม
ที่นี่ฮะถือว่าแม้ไม่กวาดทั้งหมดแต่ว่าเสียเหลี่ยมไปเยอะ
ครับ เอา
เสียไปเลยบ้านเกิดเนี่ย
เสียไปเจ็ดที่นั่ง
บ้านเกิดนี่เสียนะ
บ้านเกิดเสียเจ็ดที่นั่งให้ก้าวไกลเสียหนึ่งที่นั่งให้พลังประชารัฐ
โอ้เจ็ดที่นั่ง เยอะมาก นี่ไงก้าวไกลเจ็ดเพื่อไทยได้สองพลังประชารัฐได้หนึ่ง
ครับ อ่า อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
นะฮะ
แล้วก็ล้มช้างเพียบเลยนะ
อืมถูกต้อง
มีตระกูลอะไรบ้างพี่ช้างที่จะรวมพลังบ้านใหญ่กลับมา
อ่า ครับก็ต้องไปเอารวมของอะไรนะอมรวิวัฒน์นี่เขานั้นอยู่แล้วนะครับอยู่อยู่แล้วแต่ต้องรวม
นี่ อมร อมรวิวัฒน์นี่ นี่
นะตระกูลต่างๆที่เข้ามาในเชียงใหม่เข้าเป็นปึกแผ่น
ในเชียงใหม่ กลับมา เพราะบ้านใหญ่เป็นหน้าที่ของคุณทักษิณที่จะทวงคืนบ้านเกิดต้องไปจับมือกับบ้านใหญ่ต่างๆที่แยกย้ายที่ผ่านมาเพราะถูกเจาะเจ็ดเก้าอี้ในเชียงใหม่เจ็ดเขตนี้
ครับ อืม ครับ เจ็ดเขต เจ็ดเขตและถ้าผนึก
เยอะมากนะ
พลังประชารัฐที่เป็นบอกว่าเข้ามาอีกสายผู้กองเนี่ยก็จะทำให้มันแน่นฮะ
สายผู้กองไม่ใช่เหรอ อืม
มันแน่นขึ้น
นี่คือเจ็ดเขตที่ถูกก้าวไกลเจาะในบ้านเกิดถือว่าน่าวิตกมากนะโอ้นี่ครับนี่เรื่องของบ้านใหญ่อ่ะโคราชโคราชก็กะว่าจะรวมบ้านใหญ่ให้มาอยู่ที่เพื่อไทยนะ
ครับ อืม ครับ และไปโคราช อ่า ก็วันนั้นไปโคราชนี่
ก็
จีบคุณสุวัจน์บนเวทีเลย
ชัดเจนเลยครับ
บอกลูกสาวให้มาจีบ
ลูกสามอาชีพ <laughs> ลูกสามอาชีพเลย
คุณสุวัจน์ลิปตพัลลภเนี่ยเคยรวมกับไทยรักไทยครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งปีไหนปี
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดใช่ไหม
สี่สิบแปด ทำให้ตอนนั้นเนี่ยนอกจากคุณสุวัจน์มารวมและพรรคอื่นมารวมเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง
ตอนนั้น
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่ง
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งนะ
ครับ
ก่อนที่จะมีการรัฐประหารสี่เก้านะ
ถูกต้องฮะ
อ๋อตอนคุณวัดก็รวมนะ
รวมไป
วีรศักดิ์หวังสุวิโกศล
อ่าอันนี้
มาแล้ว
โอ้ ภรรยาเนี่ยเป็นนายกอบจอยู่
โอ้นี่สำคัญมากนะประเสริฐ
อ๋อเขาเป็นอดีตเลขาธิการพรรคไม่ไปไหน
จันทระลงทอง เพราะฉะนั้นโคราชเนี่ย
ครับ
บ้านใหญ่ต่อไปเนี่ยถ้าเอาคุณสุวัสด์มาอยู่ด้วยเนี่ยครบแล้วกันนี้ครบไหม
ก็ ก็ก็ครบเกือบครบนะฮะ
เกือบครบ
ก็อาจจะมีที่อยู่พลังประชารัฐคน
คุณวิรัต วิรัตและนาเศษอ่าอันนั้นอ่ะก็ก็อ่อนแรงลงไปหน่อยใช่ไหมนี่คือที่ที่เอ่อ
อ่า ครับ ปทุมธานีอ่าที่วันก่อนไป
ที่ปทุมธานีปทุมธานีเป็นอีกที่หนึ่งที่คุณทักษิณแบบโอ้หมายมั่นปั้นมือมาก
ครับ บอกว่าไม่รู้จักแจ๊ดเป็นใคร
<laughs> ไม่รู้จักแค่เป็นไง
ครับ
เพราะนั้นนี่คือแนวทางของเพื่อไทยและของคุณทักษิณที่รู้สูตรแล้วว่าการที่จะชนะเลือกตั้งในครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปี เจ็ดสิบ หรือว่าก่อนปี เจ็ดสิบ แล้วแต่เนี่ยการยึดบ้านใหญ่เป็นหัวใจสำคัญของการชนะก้าวไกล